nutpintochannel สวัสดีครับพบกับพวกเราคูคูครับผม ทุกคนเงียบหมดเลย
สวัสดีครับ
<laughs> ทักทายบ้างอะไรบ้าง
สตัน
แฮ
วันนี้กลับมาเล่นเกม Dead Realm นะครับ ซึ่งก็เล่นด่านใหม่อยู่กัน 6 คนเลยทีเดียว กับเกมที่ทุกคนขอมาค่อนข้างมากนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้ใครจะกรี๊ด ตอนนี้เกมนี้ก็ค่อนข้างพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ loading การหาล็อบบี้ มีด่านเพิ่มมีผีเพิ่ม เดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะอยู่ใครจะไป อยากให้ทุกคนส่งเสียงกันบ้างอะไรบ้าง
ทำดีขึ้นเยอะเลยเกม
ขอบคุณ
ไม่เกี่ยวอะไรกับ <laughs>
<laughs> พูดได้ พูดเถอะ ขอให้พี่ได้เป็นผีก่อนนะครับ แม่งเอ้ยได้เป็นคน ด่านนี้บอกเลยว่าไม่รู้
ใครเป็น
พี่มันมีผีอะไรมั่งอะ
ทางเลยว่ะ มีห้ามี
โอ๊ตเป็นนี่
โอ๊ตเหรอ
อะไร
โอ๊ตเป็นผี
อะไรอะไรใครเป็น
ชิบหายแล้ว แล้วเราไม่รู้ทางทางนี้เนี่ย15 วิไว้พวกเรา อย่ายืนบัง <laughs> ขอไปหน่อย มีทางลับป่ะ ไอ้นี่ประตูตัน มีคนลงไปข้างล่างมีคนหนึ่งอะเห็นอยู่ เปิดสวิตช์นี่
เอ้ยพี่แล้วมันออกไงวะ
มืดสัตว์
มันเหมือนออกไม่ได้นะพี่ตรงเนี้ย
มันกด skill ยังไงนะพี่ผมลืม
มันจะมี G กับ C หรือ
เฮ้ยออกได้นี่หว่า
ออกได้คาดไว้นี่ พี่ว่าเราไม่ นั่นผีปะนั่นอะ เฮ้ยผี ชิบหายแล้วกู ผีนี่
เฮ้ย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 โอ้ยอยู่กันเป็นดงเลย
<laughs> คนไอ้เหี้ยหาทางออกไม่ได้ คนโดนแล้วเหรอ
อ่า
เฮ้ย มีท่อ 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 โอ้ยมืดสัตว์อะ
โอ๊ยไอ้สัส
อยู่กันเป็นดงอย่างนี้ก็ตายกันให้หมดสิครับพี่น้อง
จำปุ่มไม่ได้เนี่ย
เฮียแล้วแบบ ทางแม่งอึดอัดว่ะ
ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยอ่ะ
ออกมาเลยเว้ย
อุ้ยใครแน่
อะไร
อุ้ยเกาะเกิด
แม่งเลยแล้ว4 นาทีนะนานชิบหาย ไม่ไหวแล้วครับ ด่านนี้ เจอคนแบบนี้
ลุยไปลุยไปลุยไปตามมัน
เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แม่งกลายเป็นผีหมดแล้วว่า3 คนแล้วว่า พี่เหลือมิวกับพี่เหรอ มิว
จุโออยู่ฝั่งนู้นเลย
อะไรฝั่งนู้นเลย ไม่นะ
นั่นไง
ฉันเห็นคนวิ่งมาแล้วนะ ฉันคงต้องไปจากที่นี่แล้วนะ ไม่นะ มาเหี้ยกันเยอะเลยเนี่ย
ไปไหน
ผีเต็มเลยอ่ะ ไม่นะ ปล่อยกูไปปล่อยกูไป
มานี่ซะดี
ไม่ หมดแล้ววิ่ง หมดแล้ววิ่ง มิว มิว มิวมาเล่นกัน
เอาพี่โดนแล้วเหรอ
โดนแล้วเหลือคนเดียวเนี่ยเหลือมิวคนเดียวเนี่ย
ว่าแล้วอ่อนอย่างนี้
เย็ด
นี่
ลองสุดท้ายว่ะเฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วพี่ข้างนอกข้างนอกวิ่งเลย
เจอตัวแลนล่ะทุกคนแหมมีบาเรียมากงมากัน มางุ้งมางิ้ง น้องคิดว่าน้องจะรอดจากพี่เหรอครับน้องมิว
เอ้ยเอ้ยอย่าบังอย่าบัง
น้องมิวครัช
เป็นทอยแม่ง เป็นทอยแม่งแย่งสกอร์ว่ะ
ลัดช็อตลัดช็อต
เฮ้ยแต่โค้ชชนะยังไงเนี่ยแป๊บเดียวเองอะ
ครั้งแรกแค่นั้นแหละ
รู้สึกชิลรู้สึกชิล
ยัง มันแค่เริ่มต้นว่ะเมื่อกี้ลงไปแม่งผีเต็มเลยฮะ 4-5 ตัว
<laughs> ก็แม่งมาออยู่ข้างล่างห้องเดียวกัน
โคตรสวย
อ๋อกันเต็มอะ
เฮ้ยเป็นคนเดียวว่ะ
แล้วแม่ งอยู่ห้องเดียวกันหมดผมก็เอาดิรออะไรนะ
เราควร
เสือกหล่นลงมา
อุ๊ย
อยู่ตรงที่ผีเกิด
เอ้ยเฮีย ชิป3 วิสัตว์ โคตรซวยเลยผีแม่งเกิดพอดีนี่เลย เสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตามหลังมาเลย ปล่อยพี่สักคนเถอะเนาะ ถือว่าช่วยเหลือกัน เห็นผีเด็กแล้วครับ แต่มันไม่ได้มาทางพี่ว่ะ เรารีบย้ายสัมมโนครัวประชากรของเรา อุ๊ย เจอที่เว้ย เจอที่ดีเว้ย ใครเป็นผีตานี้ไม่ได้แดกกูแล้ว ซ่อนครับ กบดานครับ โอ้มีคนโดน ใครเนี่ย ใครกัน No girl
ผีเด็กน่ากลัวมาก
ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจมากนะครับว่าเราจะไม่โดนครับพอดีเราได้ที่ซ่อน แห่งใหม่แล้ว เงียบกริบกันเชียว
<laughs> คนเป็นด่าไม่ชินอ่ะ
ไม่ชินก็ดีแล้ว เรามาดูกล้องกันครับตอนนี้ ได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะชัดมากเลยที่นี่
โอ้โดนแน่เลยว่ะเสือกหล่นเลย
จีนอ้า อ้า อ้า แม่งเอ้ย ซ่อนดีแล้วนะยังโดนอีก จีนอนแม่งรู้ที่ซ่อนตรงนี้ แย่มากครับ ไปหาคนอื่นดีกว่า ใช่ไหมพวกเรา เห็นคนพยายามจะหลบหนีป่ะ เข้าไปไงวะในนั้นน่ะ เข้าไงวะ กระจายกันไปกระจายกันไป จีนอนเราต้องแยกกัน ข้ารู้สึกได้ว่า มีบุคคลอยู่แถวนี้ ข้างบนนั่นไง <laughs> กลิ่นมันใกล้มากเว้ย นั่นไงข้างบนไง ลงมาสิครัช
ไม่มีที่ไป
เรียบร้อย
ไปอีกหนึ่งว่ะเหลือสอง
โอ้ฟังเพลงรอดีกว่าชิล
Human is nearby ตรงนั้นแม่งคือตรงไหนวะ
แรปเอกแรปเอกโจโจ
มีคนแรปเอกเว้ย
เสียงแม่งใกล้
มันต้องมีที่สักอย่างแถวๆนี้แน่นอน
โจโจ
ใช่ไหมพวกเรา ฮะ ใช่ไหม พวกเรา <laughs> ใครวะเนี่ยโดนแดก เป็นอีโก้
โคตรสวยอะรถแม่งเยอะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวว่ะ ตรงนั้นไงแหละพวกเรา เฮ้ยมันจะชนะเหรอวะ ไม่หลอกไม่หลอกกดดิกด โอ้ยเจอแล้วกดไม่ได้
อะไรอะทำอะไรกันอะมายืนเลยอยู่ข้างหน้า
หมดเวลาก่อนวะเนี่ย
แส
ทำอะไรกันฮะ
แส เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
ลืมไปว่าผีมันมองเห็น
พี่สองรอบแล้วนะ
เย้จะจัดให้คนแรกเลย น้องโอ๊ต ส่งผีมา ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะ
ฮ่าฮ่า
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ออกไปสิ
<laughs> ใครเป็นผีวะ
มันยังไม่ขึ้นนี่พี่มันยังไม่รู้ว่าขึ้นเป็น
ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
อ
หรอื
มรอบนี้ต้องเอาดุกว่า
มาเร็ว
อีกแล้ว
เดิม
เราโดดลง
ตามผี
จุดเกิดผีไหมเนี่ยนะ
เชี่ยเอ้ยเกิดตรงจุดเกิดจริงด้วย
เฮ้ย เร็วจังวะ
<laughs>
อ้าว
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เอ้ยพี่
<laughs> อยู่ด้วยดิ
เอ้ยมันเห็น
ขยับหน่อยดิขยับหน่อยขยับหน่อย
พี่เหยียบหัว
เออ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 ดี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  ไปออกไปเล่น Facebook อะไรก็ว่าไป
เออผมว่าเนี่ย
เฮ้ย เสียงคนแดกไปแล้วคนหนึ่งครับอย่างใกล้ ใกล้จุง ใกล้มากเลย เบนซ์
โอ้ยเขาก็ไปพี่
สวัสดี
ไม่เว้ยไม่หวัดดีเว้ยปล่อยกู
ก็บอกแล้ว
แม่งติดอะไรวะเฮียมองไม่เห็น
ช่วยด้วย
เบนอีโก้ เราเลิกเป็นพวกกันแล้ว อ๋อเป็นทอยไม่เป็นอีโก้ งงงงงงง มาซ่อนด้วยกันอีกไหมล่ะ มาซ่อนกับพี่สิ ไม่ต้องรีบไป มาเล่นกันหน่อยไหม
แล้วนายขึ้นไปได้ไงในตรงนั้นอะ <laughs> นายขึ้นไปได้ไงอะ
ขึ้นไปได้ไงแอบกันทำไมต้อง2-3 ตัว นายติดมุมแล้วล่ะ
เฮ้ย
เท็ดดี้บู แม่งมีเทพทัวร์ปีนกำแพงเหรอ อ้าวมีคนโดนครับ อยู่ไหนนะ จัน แม่งอยู่ไหนวะ หาดวงวิญญาณไม่เจอ อ๋อโอเค โอเค พวกเรา
พี่เราอย่าทำให้ผมต้องเสียสถิติ พี่คิดเหมือนกันเลย
ฉันเจอเขาแล้วล่ะเมื่อกี้
ไม่เป็นไหนแล้วอะ
ฉันเห็นเขามุดอยู่ใต้ดินน่ะ <laughs> ไปปิดรูทางขึ้นทางพื้นน่ะไปปิดให้หมดเร็ว เร็วขึ้นอีก หมาป่า
มานี่
ไปดักไว้ไปดักไว้ไปดักไว้
ขึ้นไปแล้วชั้นบน
ชั้นบนเลยเหรอ โอ้
มันก็วนลงมาพี่ลองล่างอะ
อย่า
เบนซ์อีโก้ ไปดัก เจ้าเบนทอยไว้หน่อย <laughs>
โอ้ยพี่สี่แล้วว่ะ
เรียบร้อยว่ะ เฮ้ย
เบื่อจังชนะอย่างเดียวเลย
ไม่อยากจะพูดอะไรมากว่ะ ที่ชนะเพราะว่าผีมันยังไม่มาถึงพี่
อืมเมื่อกี้เต็มหน้าเลย
<laughs>
<laughs> ไปหลบทำไมหลังภาพอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นผีอะ
พี่จะร้อง
อีกแล้ว
แต่เมื่อกี้
เพลงเหรอ
พี่นัทอ่ะ ผมอยู่ซ่อนกับพี่ใช่ไหมแต่ผมไม่โดน
ข้าง พี่จะร้องเพลงข้างหลังภาพอ่ะพี่
พวกเรา
ไปหลบทำไมหลังภาพ
เปิดแล้วก็ปิดด้วยขอบคุณ น้องที่ปิดให้พี่นะครับ
โอ้ย เชียร์แล้ว
ได้ข่าวว่าลงไปนั่นคือผีเลยนะครับ
ใครเป็นผีอ่ะ
ดูชื่อก่อนเบนอีโก้อะ พูดทำสถิติ สกอร์0ไว้
ออก
ครั้งนี้
ออกไปเล่นโซเชียลดีกว่า
เขาจะได้ แก้มือหรือไม่ ติดตามกัน
วิ่งหาผีเลยเนี่ย
วิ่งหาผี เปิดไฟเรียกผีเลย
นี่ไง
<laughs> โอ้โหแม่งอยู่ในรูนั้นเต็มเลย
ผีมาแล้ว
มาทางไหนครับ
อยู่ข้างล่างพี่ตามตูดผมอยู่
มันอยู่ในนั้นกันหมดเลยเหรอ อ๋อพี่เห็นผีแล้ว
โอ้ย stamina หมด เรียบร้อย
ข้างล่างนั่นเอง ทีนี้คนที่จะมาช่วยจับผีเนี่ย
ไอ้เบนทอย
<laughs>
ไปไกลๆเลย
เขารู้เขารู้กันหมดแล้วตรงเนี้ย
ไปไกลๆเลย
ช่างแอร์ในตำนาน
ไปจัดการมันเลย พี่ว่าพี่โอเคอะ
อยู่ที่เดียวกัน
มาแล้วว่ะเสียงใกล้มาก
ทำงานเป็นทีมพี่
เขาเห็นเราแล้วนี่มาเขาแค่เข้ามาไม่ได้ <laughs> ว่าไงน้องผี ผีตัวตลกเฮ้ย ไม่ไอตัวตลกมันกระโดดสองชั้นได้นี่
ใช่เหรอ
เออ
ไม่พี่ไม่บอกผมผมก็ล่อกระโดดชั้นเดียว
ตัวตลกกระโดดสองชั้นได้ชิบหายแล้ว พี่ว่าเราควรรีบไปแล้วว่ะ โอ๊ต
มาแล้วว่ะด้านนู้นพี่มาด้านผมมาด้านผม
เออแกก็อยู่ไปดิ
ไม่เป็นไรผมล่อให้ผมล่อให้
เย็ดรอให้
เสียงซาวมันก็เหมือนเสียงหัวใจเลยอ่ะ
เอาไงโอ๊ตข้างล่างเหรอ
ไปแล้วล่ะพี่ผมไม่อยู่แล้วนะ
แกทิ้งพี่ไว้เหรอ
ถั่วต้ม
พี่มั่นใจว่า พี่จะรอดตรงนี้แหละ <laughs> ผีโอ๊ตอยู่ข้างล่าง
ผมยอมแล้วผมไปโซเชียลดีกว่า
เย็ดเจอผีแล้วว่ะตัวหนึ่ง แอะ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  เฮ้ยเอาจริงเหรอ กระโดดขึ้นเหรอ ไม่หรอกมั้ง แอปแอร์ แม่งโดดได้จริงด้วย เย้ย รอฉันก่อนฉันตามไม่ค่อยทัน หลบนิ่งๆลูก
ลอง
หลบนิ่งๆลูก
เสียงเท้าแม่งก็เหมือนแบบตีกลองอะตุ้มดุมดุมดุมตุ้มดุมดุมดุม
เย็ด ไม่ อย่าตามพี่ได้ไหม ถือว่าพี่ไหว้แล้วนะ ไปตามคนอื่นไป เยอะแยะไปหมดอะ ยุ่งกับเรา เราอยู่คนละโลกกันแล้ว แม่งเอ้ยปิดประตูใส่เลยเฮีย
ปิ่นโต
ผีก็เหนื่อยเป็นนะพี่
10 วิว่ะ
กี่นาทีแล้วพี่
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยจะจบแล้วนี่ว่าโหสบายเลยอย่างงี้กด G กด
เห็นผี
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยรอดจริงเหรอ
เห็นผีแล้ว5 วิ
50เลยเนี่ย
นั่นไงผี <laughs> แต่เราล็อกประตูไว้ <laughs> รอดเว้ยมาแล้ว
พี่เป็นผีเหรอ
มาแล้วลูกเอ้ย
แล้วทำไมพี่ต้องเป็นผีเลยอ่ะ
อ้าว
พี่ไม่เบื่อ
มาแล้ว
No meat will go to waste.
เราเป็นเจสันว่ะรอบนี้
Here, piggy, piggy, piggy.
เฮ้ยเฮ้ยตรงจริงๆด่านเนี้ยพี่นัทรู้ทุกที่เลยนะ ใช่ไหม
Let's cut you down to
พูดเกิน
อันนี้มัน
size.
ไป
โหมดอะไรโหมดหาของ
ถ้าจำ
โหมดนี้หาของแล้วพี่ไม่สามารถจะมองเห็นพวกแกไง
กูร้อนกว่าเดิมอีก
เฮ้ยเจอแล้วว่ะเจอแล้วว่ะ
เจอแล้วเหรอ เจอกันไหมล่ะมานัดเจอกันไหมล่ะ
ได้พี่จัดมาดิ
เอ๊ะมันต้องอย่างนั้นเลย
เจอได้เจอได้
Dinner will be served soon.
เงียบกันจังเลย
เสียงพี่โคตรน่ากลัวเลย
I'm going to add your face to my collection.
ตะโกนโคตรดังอะเจสัน
เห็นตูดเด็กอ่ะเมื่อกี้เห็นตูดเด็กอ่ะ
เราไม่ใช่เด็กไง
เจสันอะ
ไม่กล้าไปไหนเลยอะ
เจสัน แล้วจะวนห้องอยู่ ไหม
Let me get a clean cut.
เราต้องเล่นแบบมีแท็กติกครับเราไม่ต้องทำตัวอะไรวุ่นวายมาก
Stop running! It makes the meat stringy.
เพราะว่าเราเห็
แต่ตัว
นของตรงนั้นแล้วเขาก็คงต้องวิ่งมาเอาแถวนี้
แต่ แต่ตัวพี่แบบหายตัวอย่างเดียวเลยใช่ปะ
หายไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ไม่มี skill stamina น้อยมาก
ก็คือเมาส์แม่งแบบ เฮ้ยโอ๊ตหาให้สองอันแล้วอ่ะนอกนั้นช่วยกันหาหน่อยดิ
<laughs> โหหาให้2 อัน
กดหลบก่อน ช่วยกันหาอะไรเร็ว
ทุกคน เร่งมือเข้าหน่อย
Prepare to be eviscerated.
ด่านนี้ไม่ได้ให้หลบนะจ๊ะ คนต้องขยันนะ ถึงจะหาของเจอ เข้าใจไหม
This will be a slaughter.
อยู่ไหนกันเนี่ย
ทำไมได้ยินเสียงพี่ชัดขึ้นวะ
แม่งหลอนเสียงหมา
I'm going to add your face to my collection.
นี่พี่อยู่ตรงของเลย
พี่อยู่ทุกที่ พี่จะมองทั่ว
แม่งทำดีมากอะแบบวิทยุเสียงหลอนมาก
Served soon.
เก็บให้แล้วนะอันนึง
ๆเย็ด
เฮ้ยเยอะๆดิเบนทอยอันเดียวเอง เฮ้ยทำไมมันเป็นดวงไฟอะ
อ่า เจอตัวแล้ว ทำไมถึงเป็นดวงไฟ
มันเป็นช่วงอะดิ
มันคือ สิ่งที่พี่วางเอาไว้ยังไงล่ะ
กูโดนแน่เลย
รู้ตัวแล้วเหรอ
Stop running!
ว่าจะโดน
Makes the meat stringy.
ครบแล้วเปล่า
เฮ้ย
มีคนล่ำร้องกระจองงองแง แต่ช้าแต่แม่พวงมาลัย <laughs>
ไอพี่ต้องมาดักด้วย
อ๋อไอ้ไฟแดงๆใช่ไหม
ใช่
เหมือนผมจะโดนว่ะ
เก็บให้อีกอันนึง
เฮ้ย6แล้วเหรอ
อืมเก็บเกียร์
ผีโคตรหนืดเลยแม่งแบบวิ่งช้ามาก
คนก็ช้านะพี่
แต่ฟังจากเสียงแล้ว ไม่น่าจะไม่ไกลมาก
เสียงประตูใช่ไหม
จากวันนี้ เธอจะไม่เห็นหน้าคนอย่างฉันอีก แหม
เหงาอะเนี่ย
เสียงแม่งใกล้มากจริงๆ อยู่ไหนอะรัก อ้าว ฉันเห็นคนวิ่งไป น้องโอ๊ตนี่เอง
ไม่ใช่
อร่อยจัง
พี่นัทอยู่ตรงรูปภาพนะ
บอกใครเหรอ ไม่มีใครรอดไปจากตรงนี้ได้หรอก ปิดทำไม
ขัดขวางขัดขวาง
นี่ นี่ผีหมดเลยอะ
อยู่ไหนกันนะ มนุษย์คนที่เหลือคือ จีนอน
คนที่เหลือเขาให้หาของกันนะ
<laughs>
โอ้โหผีเยอะขนาดนี้หาที่ไหนเนี่ย
ไม่ผีมันจะช่วยคน
ตัวเดียว
อันเนี้ยเฮ้ยติดอะไรวะสัตว์ <laughs> แม่งมีคนมีวิญญาณมาขวางกูอีก
นั่นก็ไม่ไปไหนแล้ว
เฮ้ย ฟังเสียงฝีเท้ากันวะ แม่งมีผีมายืนกัน
เจอแล้วเจอแล้วช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ระวังระวังระวังใครอ่ะ
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นตัวแล้ว ข้าชนะแล้ว เพราะเจ้าหนีออกไปไม่ทันยังไงล่ะ <laughs> แม่งมีคนปิดประตูใส่
<laughs> มีปิดประตูใส่
ลาก่อย <laughs> เป็นยังไงล่ะโอ๊ต
<laughs> ไม่ถนัดไง
ขิง
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่ได้ที่หนึ่งอ่ะได้ไงอ่ะ
วินสี่ เอ้า ดูด้วยครับน้องภาพรวมของการมีชีวิตรอดของพี่ยาวนานที่สุดเข้าใจไหมฮะ น้องโอ๊ต
พี่
มันไม่ใช่ว่าเราชนะแล้วเราจะได้ที่หนึ่งนะครับน้องต้องศึกษาการเล่นเกมนี้ดีๆก่อน
เออ พี่
พี่นะ
พี่พี่ดูสกอร์ก่อน
นะฮะ เห็นเดทไหมครับขึ้น3
ที่โหล เออ
นะ
ตายสี่ตัว
จะหลงลืมๆขิงนิดนึงนะครับก็จบลงมาแล้วครับยังไงก็รอติดตามได้คราวหน้าครับพวกเราอาจจะไปเล่นด่านที่มันเข้าใจง่ายกว่านี้นิดนึงแล้วก็บ๊ายบายน้องโนเกิลวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขิงขิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ
สวัสดีครับ
เทียนมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย